สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปใน channel ช่องนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมมาเริ่มต้นประเด็นแรกในวันนี้นะครับ ด้วยการสรุปผลการแข่งขันของทีมลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนจากมุมมองของผมกันนะครับ เมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลนะครับก็ลงแข่งกับเรอัล มาดริดนะครับด้วยแผน 4-3-3 นะครับโดย 11 ผู้เล่นตัวจริงของลิเวอร์พูลก็ประกอบไปด้วยผู้รักษาประตูเคเลเฮอร์ กองหลังประกอบไปด้วยฟานไดค์โคนาเต้โรเบร์ตสันและแบดลีย์กองกลางประกอบไปด้วยไลอันกาเฟนแบกแม็กลิสเตอร์และเคอร์ติสโจนส่วนกองหน้าประกอบไปด้วยดีอาร์ตนูนเยสและซาร่านะครับภาพรวมครึ่งแรกนั้นนะครับเริ่มมา 3 นาทีนะครับลิเวอร์พูลก็เกือบได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากจังหวะที่ซาร่าฉกบอลมาจากเอ็มบัปเป้ได้แล้วซาร่าเล่นชิ่งกันกับนูเยสนะครับก่อนซาร่าไหลบอลคืนไปให้นูเยสหลุดเข้าไปยิงประตูนะครับแต่อาเซนซิโอกองหลังมาดริดกลับสกัดบอลออกมาจากบนเส้นได้อย่างน่าเหลือเชื่อนะครับเกมช่วงครึ่งแรกนะครับผมมองว่านูเยสก็เล่นได้ดีใช้ได้เลยนะครับทั้งเกมรับเกมรุกนะครับนูนเยสกล้าวิ่งกล้าเลี้ยงนะครับและกล้าหลอกนักเตะฝั่งมาดริดนะครับโดยเฉพาะจังหวะที่นูนเยสหลอกจูดเบลลิงแฮมนะครับก็เรียกเสียงปรบมือให้กับแฟนบอลลิเวอร์พูลในสนามแอนฟิลด์ได้เป็นอย่างมากนะครับนาทีที่ 22 นะครับนูนเยสก็ได้โอกาสยิงประตูอีกครั้งนะครับแต่กูตัวก็ออกมาเร็วเหลือเกินนะครับทำให้ลูกยิงของนูนเยสไปติดตัวกูตัวอย่างน่าเสียดาย 23 นาทีผ่านไปนะครับทีมลิเวอร์พูลสามารถครองบอลคุมเกมและกดดันมาดริดได้อย่างต่อเนื่องนะครับแต่การเจาะเกมรับของมาดริดก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับเพราะมาดริดเล่นเกมรับกันได้ดีมากๆในช่วงครึ่งแรกนะครับมาดริดเล่นเกมรับโดยใช้ผู้เล่นถึง6คนนะครับขึ้นไป press นักเตะลิเวอร์พูลตั้งแต่แดนบนเลยนะครับแต่เมื่อพวกเขาไม่สามารถ pressing เอาบอลมาครองได้มาดริดก็จะถอยลงไปเล่นแผน 4-4-2 แพ็กเกมรับในพื้นที่แดนกลางและแดนหลังนะครับการสร้างโอกาสทำประตูส่วนใหญ่ของมาดริดจึงเกิดจากจังหวะสวนกลับนะครับและเกิดจากจังหวะความผิดพลาดในการส่งบอลของนักเตะลิเวอร์พูลนะครับช่วงครึ่งแรกนะครับฟานไดค์ส่งบอลได้ไม่ดีนะครับจนโดนมาดริดนะครับเล่นเกมสวนกลับประมาณ2ครั้งนะครับส่วนเคอร์ติสโจนบางครั้งนะครับก็ครองบอลนานเกินไปนะครับเวลาผ่านบอลจากแดนหลังขึ้นมาแดนหน้านะครับแต่นาทีที่32และนาทีที่33นะครับนูเยสและดีอาร์นะครับก็สามารถสร้างโอกาสทำประตูจากลูกโหม่งให้กับลิเวอร์พูลได้อีกครั้งนะครับแต่ก็ยังคงไม่สามารถยิงประตูขึ้นนำให้กับลิเวอร์พูลได้หมดเวลาครึ่งแรกลิเวอร์พูลก็เสมอกับมาดริดไปด้วยสกอร์0-0นะครับลิเวอร์พูลครองบอลได้มากกว่ามาดริดถึง 65% โดยที่ลิเวอร์พูลมีโอกาสยิงประตู 6 ครั้ง ส่วนมาดริดมีโอกาสยิงประตู 5 ครั้ง แต่มาดริดยิงไม่เข้ากรอบเลยสักครั้งนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับช่วงครึ่งแรกนักเตะลิเวอร์พูลเล่นกันได้ดีใช้ได้เลยนะครับ สามารถคุมเกมและสร้างโอกาสทำประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับ แถมยัง pressing ตัดบอลกันได้ดีมากๆ โดยเฉพาะในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับ แต่ติดอยู่ตรงที่มาดริดเล่นเกมรับกันได้ดีเหลือเกินนะครับ ส่วนกัวตัวนะครับผู้รักษาประตูมาดริดก็ยังคงเหนียวหนึบเหลือเกินนะครับ ปฏิกิริยาว่องไวนะครับ และยืนตำแหน่งได้ดีเหมือนเดิมนะครับ เมื่อแข่งกับลิเวอร์พูลนะครับ โดยครึ่งแรกกูตัวก็เซฟไปถึง 3 ครั้งเลยนะครับผม ส่วนครึ่งหลังนั้นนะครับลิเวอร์พูลก็โหมเกมรุกเข้าใส่มาดริดตั้งแต่เริ่มต้นครึ่งหลังเลยนะครับ นาทีที่ 50 แบลลี่ได้โอกาสโหม่งจ่อๆแต่กูตัวก็เซฟได้อีกแล้วนะครับ แต่หลังจากนั้นไม่นานนะครับในนาทีที่ 52 ลิเวอร์พูลก็ยิงประตูขึ้นนำได้สำเร็จนะครับ จากจังหวะที่แบดลี่แอสซิสต์ให้แม็กอลิสเตอร์ยิงประตูเข้าไปนะครับ หลังจากมาดริดเสียประตูลูกนี้ไปนะครับ โมดิชนะครับกองกลางตัวเก่งนะครับ เจ้าของรางวัลบัลลงดอร์1สมัยก็ถึงกับต้องส่ายหัวเซ็งกันเลยทีเดียวนะครับพอถูกยิงประตูขึ้นนำนะครับอาเชลอตติก็จัดการเปลี่ยนแท็กติกนะครับส่งผู้เล่นตัวสำรองลงมา และเปลี่ยนสไตล์การเล่นของมาดริดทันทีนะครับผ่านมาเล่นเกมรุกสู้กับลิเวอร์พูลมากขึ้นนะครับจนมาดริดสามารถสร้างความกดดันให้กับทีมลิเวอร์พูลได้บ้างพอถึงนาทีที่ 61 นะครับโรเบอร์สันก็ทำลิเวอร์พูลเสียจุดโทษนะครับแต่เคเลอร์นะครับลูกหมีผู้น่ารักและคนเก่งของพวกเราก็เซฟลูกยิงจุดโทษของเอ็มบัปเป้ได้นะครับพอถึงนาทีที่ 70 ลิเวอร์พูลก็มาได้จุดโทษบ้างแต่ซาลาห์ยิงไม่เข้านะครับบอลหลุดเสาออกไปอย่างน่าเสียดายนะครับหลังจากนั้นนะครับสล็อตก็แก้เกมนะครับด้วยการส่งกักโปลงมาเล่นแทนนูเยสโดยให้กักโปไปเล่นในตำแหน่งกองหน้าทางฝั่งซ้ายนะครับส่วนดีอาร์ตขยับไปอยู่กองหน้าในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้านะครับแม้ซาลาห์จะยิงจุดโทษไม่เข้านะครับแต่นักเตะลิเวอร์พูลนั้นก็ไม่ตื่นตระหนกหรือจิตตกแต่อย่างใดนะครับนักเตะลิเวอร์พูลก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาเล่นต่อไปด้วยความนิ่งและความเยือกเย็นนะครับจนสามารถกลับมาสร้างโอกาสทำประตูได้อย่างต่อเนื่องอีกครั้งจนในที่สุดนะครับนาทีที่ 76 ลิเวอร์พูลก็มาได้ประตูขึ้นนำ2-0 จากลูกโหม่งของกักโปนะครับหลังลิเวอร์พูลเล่นลูกสูตรเตะมุมนะครับแล้วโรเบร์ตสันเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กักโปโหม่งทำประตูนะครับก็เรียกได้ว่าโรเบร์ตสันก็แก้ตัวได้สำเร็จนะครับหลังทำลิเวอร์พูลเสียจุดโทษในช่วงแรกนะครับนาทีที่ 90 นะครับดีอาร์ตก็ได้โอกาสหลุดเข้าไปยิงประตูนะครับแต่ดีอาร์ตจับบอลห่างตัวเกินไปนะครับทำให้ดีอาร์ตต้องเปลี่ยนวิธีการยิงประตูหันมายิงด้วยการชิปลูกบอลแทนนะครับแต่บอลลอยติดแขนกูตัวอีกครั้งนะครับหมดเวลาการแข่งขันลิเวอร์พูลก็สามารถเอาชนะเรอัล มาดริดได้สักทีนะครับไปด้วยสกอร์2-0นะครับทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสอีกครั้งนะครับโดยลงเล่นไปแล้วทั้งหมด5เกมชนะทั้ง5เกมยิงได้12ประตูเสียเพียง1ประตูเท่านั้นมีอยู่15คะแนนนะครับเยี่ยมยอดจริงๆนะครับสำหรับทีมลิเวอร์พูลของอาร์เน่อ ชล็อตไม่เว้นแม้กระทั่งรายการบอลยุโรปถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับก็ต้องขอชื่นชมอาร์เน่อ ชล็อตและเหล่านักเตะลิเวอร์พูลจริงๆนะครับหลังลิเวอร์พูลเล่นกันได้ดีขึ้นไปอีกในช่วงครึ่งหลังนะครับจนสามารถยิงประตูมาดริดได้นะครับข้อผิดพลาดของนักเตะลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งหลังไม่นับจังหวะโรเบร์ตสันทำเสียจุดโทษแทบไม่มีให้เห็นเหมือนครึ่งแรกเลยนะครับส่วนเคเลเฮอร์นั้นก็เล่นได้อย่างเหนียวหนึบจริงๆนะครับไม่ได้เคเลเฮอร์ช่วยเอาไว้ในช่วงครึ่งหลังนะครับลิเวอร์พูลก็ลำบากเหมือนกันนะครับโดยในเกมเมื่อคืนเคเลเฮอร์ก็เซฟไปทั้งหมดถึง3ครั้งเลยนะครับสรุปแล้วนะครับนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนก็ทำผลงานในเกมเมื่อคืนได้ดีจริงๆนะครับแม้จะมีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ตามนะครับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปของทีมลิเวอร์พูลก็จะเป็นรายการพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลก็จะลงแข่งกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่สนามแอนฟิลด์ในช่วงวันอาทิตย์ที่1ธันวาคมเวลา 5 ทุ่มบ้านเรานะครับส่วนโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปในแชมเปี้ยนลีกรอบเฟสเกมนัดที่6นะครับลิเวอร์พูลก็จะบุกไปเยือนทีมจิโรนาในช่วงคืนวันอังคารที่10ธันวาคมหรือตรงกันกับช่วงเช้าวันพุธเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับก็แข่งไวกว่าเดิมนะครับก็อย่าลืมติดตามและให้กำลังใจเหล่านักเตะลิเวอร์พูลรวมถึงอาร์เน่อ ชล็อตและบรรดาสตาฟโค้ชกันด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านล่ะครับคิดยังไงกับผลงานของนักเตะลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนกันครับ ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมาเลยนะครับประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์นะครับหลังจบเกมของเคเลเฮอร์และอลิซิสแม็กลิสเตอร์กันนะครับเริ่มกันที่เคเลเฮอร์กันก่อนนะครับเคเลเฮอร์นะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับทาง TNT Sport ไว้ 2 เรื่องด้วยกันเรื่องที่ 1 เคเลเฮอร์พูดถึงจังหวะเซฟจุดโทษของเอ็มบัปเป้ได้ว่าส่วนตัวแล้วเขามั่นใจว่าตัวเองนั้นจะเซฟจุดโทษของเอ็มบัปเป้ได้แน่นอนและโชคดีเหลือเกินที่เขาเดาใจเอ็มบัปเป้ถูกผลการแข่งขันในเกมเมื่อคืนถือเป็นผลการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่และสำคัญมากของทีมลิเวอร์พูลนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนต่างอยากลงแข่งกับมาดริดและโชว์ผลงานที่ดีออกมาให้เห็นเขาจึงขอชื่นชมเพื่อนร่วมทีมทุกคนด้วยเช่นกันที่ทำผลงานกันได้ดีในเกมเมื่อคืนเรื่องที่2เคเลเฮอร์พูดถึงเกมนัดต่อไปที่ลิเวอร์พูลต้องเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่า เขามั่นใจว่าลิเวอร์พูลจะสู้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ได้อย่างสูสีแน่นอน เพราะตอนนี้ความมั่นใจของนักเตะลิเวอร์พูลชุดนี้อยู่ในจุดที่สูงมาก และแมนเชสเตอร์ซิตี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มตก ทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเคเลเฮอร์นะครับ มาต่อกันที่บทสัมภาษณ์หลังจบเกมของแม็คก้ากันต่อนะครับแม็คก้านะครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมกับทาง TNT Sport ไว้ 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่1นะครับแม็คก้าเปิดเผยความรู้สึกที่ได้รับรางวัล Man of the Match ในเกมเมื่อคืนว่าการยิงประตูใส่ทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างมาดริดได้ทำให้เขารู้สึกดีมาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือลิเวอร์พูลชนะมาดริดได้ พวกเราคุมเกมเอาไว้ได้ทั้งหมด และได้รับการช่วยเหลือจากเคเลเฮอร์หลายครั้ง เขาจึงอยากขอบคุณเคเลเฮอร์จริงๆ ที่อยู่กับทีมลิเวอร์พูลต่อไป นักเตะลิเวอร์พูลทั้งหมดในทีมทั้งตัวจริงและตัวสำรอง คือนักเตะคนสำคัญของทีมทั้งหมด เพราะนักเตะทุกคนสามารถช่วยลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้ และนักเตะลิเวอร์พูลทุกคนสามารถทำเพื่อทีมได้เสมอ เรื่องที่2แม็คก้าพูดถึงโอกาสในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้ว่ามันยังคงเร็วเกินไปที่จะพูดถึงโอกาสในการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในตอนนี้ แม้ลิเวอร์พูลจะเริ่มต้นได้ดีก็ตาม ตอนนี้พวกเขานะครับแค่อยากมีความสุขกับฟอร์มการเล่นของตัวเอง และสิ่งที่สำคัญที่สุดพวกเขาแค่ต้องเดินหน้ากันต่อไปนะครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นบทสัมภาษณ์ของแม็คก้าหลังจบเกมนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังบทสัมภาษณ์ของอาร์เน่อ ชล็อตหลังจบเกมกันนะครับ หลังจบเกมนะครับชล็อตก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ TNT Sport ไว้ 5 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่ 1 ชล็อตเปิดเผยว่าการได้ลงแข่งกับทีมที่คว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกได้แล้วมาแล้วได้หลายสมัยอย่างมาดริดถือเป็นเรื่องที่พิเศษมากมาดริดเป็นคู่แข่งที่สร้างความปวดหัวให้กับลิเวอร์พูลมาเป็นเวลานานหลายปีแล้ว สัปดาห์นี้จึงเป็นสัปดาห์ที่ยิ่งใหญ่ จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหลือเกินที่พวกเราชนะมาดริดได้ ตอนนี้เขายังคงไม่สามารถระบุได้ว่าลิเวอร์พูลต้องการอีกกี่คะแนนเพื่อผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในแชมเปี้ยนลีกเขายืนยันว่าสไตล์การเล่นของทีมลิเวอร์พูลยุคของเขาไม่ได้แตกต่างจากยุคของคล็อปมากนักนะครับ เป็นเรื่องที่ดีจริงๆนะครับที่เห็นว่าทั้งผู้เล่นตัวจริง และผู้เล่นตัวสำรองของลิเวอร์พูลต่างทำผลงานกันได้ดีในเกมเมื่อคืนตามที่ได้คาดหวัง กันเอาไว้นะครับ โอกาสทำประตูของมาดริดนั้นนะครับเกิดจากความผิดพลาดของพวกเราเอง แต่สุดท้ายแล้วเขาก็รู้สึกพอใจอยู่ดีที่ลูกทีมนะครับเล่นเกมรุกกันได้ดีขึ้นนะครับและเล่นกับบอลได้ยอดเยี่ยมมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังนะครับผมเรื่องที่2นะครับชล็อตพูดถึงการพลาดจุดโทษของซาลาห์และเอ็มบัปเป้ในเกมเมื่อคืนว่าใครที่ได้เห็นซาลาห์และเอ็มบัปเป้ยิงจุดโทษก็ต่างคงคิดไปในทำนองเดียวกันเสมอว่าพวกเขาทั้งคู่จะยิงจุดโทษเข้าอย่างแน่นอน แต่สุดท้ายแล้วเกมเมื่อคืนพวกเขาทั้งคู่ก็ยิงจุดโทษไม่เข้า นี่จึงเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าทั้งซาลาห์และเอ็มบัปเป้ก็ต่างเป็นมนุษย์เหมือนกัน ไม่ต่างจากพวกเรา ส่วนเคลเลเฮอร์ก็เล่นกันได้ดีจริงๆในเกมเมื่อคืน เรื่องที่3นะครับชล็อตพูดถึงนะครับนักเตะลิเวอร์พูลจากอะคาเดมี่ที่ได้ลงเล่นเกมเมื่อคืนว่าพวกเขาเหล่านั้นนะครับล้วนเป็นนักเตะที่สำคัญกับทีมมาก การได้เห็นนักเตะจากอะคาเดมี่ลงเล่นในรายการยุโรปถือเป็นเรื่องที่พิเศษมาก เขาจึงรู้สึกดีที่ได้เห็นนักเตะจากอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลได้ลงแข่งกับมาดริดในเกมเมื่อคืน เรื่องที่4นะครับชล็อตเปิดเผยว่าครอบครัวของเขานะครับได้เดินทางมาให้กำลังใจเขาที่อังกฤษในสัปดาห์นี้นะครับลูกๆของเขาถึงขั้นหยุดเรียน 3 วันเลยนะครับเพื่อมาเชียร์พ่อของตัวเองโดยเฉพาะนะครับการมาของครอบครัวของเขานะครับจะไม่ส่งผลกระทบต่อเกมต่อไปที่ลิเวอร์พูลจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แน่นอน เพราะการมีครอบครัวอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจถือเป็นเรื่องที่ดีเสมอ เรื่องที่5ชล็อตพูดถึงอาการบาดเจ็บของแบรดลีย์และโคนาเต้ที่ได้รับบาดเจ็บในเกมเมื่อคืนว่าณตอนที่เขาให้สัมภาษณ์อยู่นี้เขายังไม่รู้เหมือนกันว่าแบรดลีย์และโคนาเต้นั้นเจ็บอะไรเจ็บที่ตรงไหนและเจ็บหนักมากแค่ไหนแต่เขาอยากให้แบรดลีย์และโคนาเต้สามารถลงเล่นเกมต่อไปได้แม้อาการบาดเจ็บของนักเตะจะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ตลอดทั้งซีซั่นแต่เขาก็อยากให้นักเตะลิเวอร์พูลทุกคนพร้อมลงแข่งเสมอเขาจึงหวังว่าแบรดลีย์และโคนาเต้จะลงเล่นเกมในวันอาทิตย์นี้ที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ ชนะติดสักทีนะครับโอ้โห